อยากเรียน Diploma ที่แคนาดาแล้วอยู่ทำงานต่อได้ต้องทำยังไง อย่างแรก สมัครเรียนใน college รัฐบาล เพราะสามารถขอ พี จี ดับเบิลยู พี หรือ Postgraduate Work Permit เพื่อขอทำงานต่อได้ เรียน หนึ่ง ปีขอทำงานได้ หนึ่ง ปี เรียน สอง ปีขอทำงานได้ สาม ปีค่ะ คอร์สนี้เหมาะกับใคร Diploma ที่แคนาดามีหลายระดับ มีทั้งสำหรับคนที่จบมัธยม หรือคนที่จบปริญญาตรีแล้วก็สามารถมาสมัครได้ มีสาขาให้เลือกหลากหลาย เช่น ด้าน Hospitality ด้าน Business ด้าน Project Management Data Analytics หรือ Accounting ก็มีค่ะ ค่าเรียนเริ่มต้นประมาณ สองหมื่น Canadian Dollar หรือประมาณ หกแสน บาทต่อปี ใช้คะแนนภาษาอังกฤษในการสมัคร รับทั้ง ไอเอลส์ และ Duolingo ค่ะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ